ใครหลายๆคนอาจรู้แล้วว่าชุดนี้มันมี2สีกับอีกหนึ่งร่างแปลงและมันก็มีสีม่วงกับสีทองซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้เล่นเป็นชุดเทพแห่งเงาที่มาจากกลุ่ม Shadow Garden คลิปนี้ผมเลยจะมาเป็นประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะและเรามาดูซิว่าชุดที่โคตรเท่เย็ดเข้อย่างจ้าบที่มีปีกนกพิราบกระพือที่หลังจะพาเราไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่และจะได้กี่ตาเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องหาสหายที่จะพาเราไปตายก่อนแต่ตอนนี้พากันออนกี่คนเลยแต่ก็เชิญหมดครับ1 2 3ชัดเลยฮะน่าจะหลับขาเกมไม่เป็นไรเราไปสุ่มทีมเอาก็ได้ไปเดี๋ยวหากใครที่สนใจซื้อขาย ID เกม ROV และ FreeFire ผมขอแนะนำเป็นเพจนี้เลยครับเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขา 2 เพจนี้เลยครับสาขาแรกผู้ติดตามแสนกว่าแต่ว่าบินไปละใครที่ยังจำกันได้ก็ตามไปทีนะครับซึ่งเพจเขาก็มีขายรหัส ROV FreeFire เริ่มต้นที่ราคา100 บาทสามารถเลือกชมกันได้แถมซื้อแล้วยังได้รหัสทันทีเพราะเขามีระบบคอยส่งให้โดยอัตโนมัติสะดวกสุดๆและตัวเพจก็ยังรับซื้อรหัส ROV FreeFire อีกนะครับรับเยอะไม่อั้นใครท่านใดที่สนใจอยากขายรหัสก็ทักเพจไปได้เลยนะครับเขารับพร้อมปิดแน่นอนนอกจากนี้เพจเขายังมีกิจกรรมแจกรหัสฟรีทุกสัปดาห์ฟังมาขนาดนี้เราจะช้าอยู่ใหญ่รีบตามไปเลยสิครับและที่สำคัญระวังพวกแอบอ้างด้วยนะเพจจริงผู้ติดตาม 30,000 กว่าๆเช็คกันให้ดีๆนะครับถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็กดลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยรับรองเพจจริงแน่นอนไปและนี่คือ line up กองทัพของเราเอาละเลยและเราทั้งสี่ก็พากันมาลงที่ศูนย์การเรียนรู้และดูเหมือนว่าที่นี่จะมีคนเยอะจัดๆและผมที่ลงมาและได้จับ AK เป็นอย่างแรกก็ได้แจกจ่ายกระสุนให้คุณพวกนั้นคนละนัด2นัดก่อนจะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวหามุมยิงจนมาพบสิ่งแปลกปลอมที่อยู่อีกฝั่งของหน้าต่างผมเลยทำเขากลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณไปซะเลยถึงกับหมดตี้หรือมา1-4อันนี้ก็ไม่รู้แต่ก็กลับสู่หน้าล็อบบี้ไปแล้วฮะและในขณะนั้นเองดูเหมือนจะมีกระสุนพุ่งมาจากฝั่งคอนเทนเนอร์และผมก็เจอตัวการละตายไปซะไอสัตว์นี่ชุดนี้อย่างจ้าบมีปีกนกพิราบกระพือด้วยไปต่อแล้วผมก็มาเจอ XM8 บอกเลยว่าไม่หยิบไม่ได้ก็มันเป็นปืนลูกรักอ่ะแต่มันดื้อดิไม่ชอบถาวรสักทีไอชิบหายและใครที่ถามว่า XM8 ได้ถาวรอย่างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้ละกันนะครับจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยส่วนตอนนี้ก็ไปต่อจากนั้นผมก็ได้มาเปิดกล่องหาหมวกหาเกาะก่อนจะเหาะข้ามไปอีกฝั่งแล้วก็มาวิ่งเล่นที่คลังแสงกะจะเอาของเพิ่มแต่เพิ่งเริ่มวิ่งเองไอเวนนี่ก็โผล่หน้ามาให้เห็นและเขาก็เกาะกระเด็นกลายเป็นกล่องในที่สุดอุ้ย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 มันมีเกาะสะท้อนหรือเปล่าวะนะเอาซะเกือบหน้าขมำเลยชิบหายและในขณะนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงศัตรูวิ่งมาจากฝั่งขวาแล้วก็จ้าเอ๋จบเฮไปดิมึงอะและในขณะนั้นอีกก็มีไอ้ที่อยากถูกผมฉีกกระชากลากลงนรกจกปืนขึ้นมายิงจากฝั่งซ้ายดูเหมือนเขาจะอยากตายมากนะผมเลยจัดให้เขาซะเลยแต่ดูเหมือนจะมีอยู่ข้างหน้าเราอีกหนึ่งคนวิ่งโล่งๆแบบนี้ก็โล่งๆไปซะโดยดีเถอะครับแค่นั้นแหละไปต่อจากนั้นผมก็ได้แยกจากสุดหล่อในตี้ก็จะไปล่อศัตรูลงอเวจีคนเดียวและในขณะที่ผมวิ่งอยู่ก็ได้เลี้ยวไปเห็นไอเด็กคนนั้นกำลังสงบนิ่งชิ่งของอย่างเมามันผมเลยโดดยิงหัวดับฝันเขาซะเลยและผมก็ได้ออกวิ่งต่อซึ่งดูเหมือนจะมีคนล่อกันอยู่ใต้สะพานและผมก็ได้ทำการวิ่งไปตามด้วยการไปล่อกระบาลไอ้สองคนนั้นที่กำลังห้ำหั่นกันอยู่ถึงกับไปสู่สุคติทั้งคู่และในขณะที่ผมจะไปเก็บ airdrop เงียบๆก็ได้เหลือบไปเห็นไอ้ตัวความหวังหมู่บ้านกำลังคืบคลานมาหาผมและก็มาแล้วไงก็ไปดีที่หน้าล็อบบี้ซะนะไอ้จากนั้นผมกับเบอร์2ก็พากันเก็บของสักพักก่อนจะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวมาแถวๆขอบวงเพื่อดูคนว่าจะมีพวกที่เข้าวงช้าหรือเปล่าจะได้สั่งสอนให้ลงไปกองกับพื้นอะไรเงี้ยข้อหาเข้าวงช้า แล้วก็มีมาแล้วไงฮะตั้งหนึ่งตัวและหลังจากที่ผมซัดเขาไปแต่ไม่โดนหัวสักนัดแต่ก็เจ็บหนักอยู่เขาเลยกำลังเข้าสู่การเพิ่มเลือดผมก็เลยว่าจะเข้าไปเชือดเขานิ่มๆแต่ดึงระยะหน่อยดีกว่าแต่ในขณะนั้นเองกับมีตัวนอกหมอกควยถอกเข้ามาเสือกผมเลยเลือกที่จะวางกับระเบิดและถอยมาตั้งหลักก่อนจะกลับเข้าไปซัดกับนายในตอนแรกและเขาก็นายแหกด้วยฝีมือคุณนีโม่แม็กและตอนนี้วงก็เริ่มแคบลงและมีคนพยายามจะทำพวกผมลงไปกองกับวงด้วยนะมาจากทางสนามมวยแต่เขากลับโดนผู้ช่วยเบอร์2ซัดลงไปกองซะเองจากนั้นเราก็วิ่งมาตามขอบวงก่อนจะขึ้นไปซัดกับกลุ่มคนที่ระดมกระสุนใส่เราเมื่อกี้นั่นลงอเวจีไปแล้วหนึ่งและนายนีโม่แม็กก็ได้เข้าชาร์จและดูไอ้สองคนนั่นครับโถมเพื่อนเรากะจะเอาให้ตายให้ได้อะแต่เพื่อนเราก็ไม่ธรรมดาถอยมาตั้งหลักสักพักซึ่งผมก็รับมือให้อยู่และในจังหวะนั้นเองนีโม่คุงก็ได้กลับเข้าไปบู๊แล้วฮะและเขาก็สามารถซัดหน้าศัตรูร่วงไปหนึ่งซึ่งผมก็ได้เอาไปอีกหนึ่งเช่นกันแต่ฝั่งนั้นก็มี3ตัวนี่สิปัญหาจึงเป็นเหตุทำให้เพื่อนเราลงไปเฝ้ายมบาลจ้ะและมันก็จะมาสอยผมแล้วไงแต่ผมก็ไม่ยอมอะมาดินั่นขมับแตกไปหนึ่งซึ่งตัวที่ยืนโล่งๆก็ลงไปซะนะไอ้สัตว์แต่มันก็ยังไม่ตายดูเหมือนหนึ่งในสองคนนั้นจะมีเข็มคือชีวิตมึงจะเยอะไปละไอชิบหายแต่ผมก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสที่ศัตรูกำลังเลือดน้อยให้หลุดลอยไปได้จากนั้นผมก็ได้ดัน ice wall เข้าใส่ตามด้วยการขว้างระเบิดไปหนึ่งลูกก่อนจะเข้าไปสู้กับเขาแบบซึ่งหน้าแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมี skill ลด damage แต่เด็กเปรตอย่างหนูควรไปสู่สุคติได้แล้วเข้าใจเปล่าสัตว์และเขาก็กลับสู่หน้าล็อบบี้ในที่สุดและมนุษย์ที่เหลือรอดอยู่ใน map ตอนนี้ก็เหลือ9คนและดูเหมือนข้างหน้าจะมีการชนกันเกิดขึ้นซึ่งคนขับน่าจะยืนอึ้งอยู่งั้นก็ไปสู่สุคติซะนะไอสัตว์ซึ่งทางเพื่อนก็กำลังงัดกันอย่างเมามันและมันก็เป็นทางฝั่งเพื่อนของเราที่ส่งเขาคนนั้นลงไปเฝ้ายมบาลและตอนนี้มันก็เหลือตัวท้ายผมที่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนและก็มั่นใจว่าจะฆ่าเขาได้แน่ๆก็ได้ทำการแล่นไปอย่างไวตามด้วยการจกคาตานะยาว8เมตรและก็ได้ใช้เคสวิชาลับประจำตระกูลงูสิงกิ้งลงดินซึ่งเป็นการใช้ดาบฟาดฟันทุกสิ่งให้ดับสิ้นไม่เหลือซากและก็ตามภาพเลยครับเขาก็ดับอนาถในที่สุดและเราก็ชนะสักทีเหอะไอ้สัตว์ตั้งแต่ชุดเทพแห่งเงาละไม่ที่3ก็ที่4ดีนะตานี้ไม่ที่2แต่เล่นตาเดียวมันไม่พอไงไปกดอีกเกมกันลุยพ่อมึงเข้าสู่ตาที่3แน่นอนว่าเรามาสุ่มทีมตามเมื่อกี้เป็น 1-4 นะแต่ว่าก็ตามภาพเลยครับดับไอ้สัตว์เอาล่ะเรามาดูตานี้กันดีกว่าไปและเราทั้ง4ก็มาลงที่พีคอีกตามเคยจากนั้นก็ฟาร์มตาม step เดิมเพิ่มเติมคือเพื่อนเราลงไปกองซึ่งเราก็ไม่ต้องรีบฟาร์มหาของสักพักค่อยไปงัดกับศัตรูคืนอยู่ๆไปนี่โดนเสยหน้าแน่ๆแต่ตอนนี้พร้อมแล้วไงเลยวิ่งใส่ด้วยความไวแสงตามด้วยการปาน้ำแข็งแห่งมังกรศัตรูนี่ถึงกับลงไปนอนกันเลยทีเดียวสวยจากนั้นผมก็ได้วิ่งมาหาลงหาเหรียญชุบพงชุบเพื่อนแล้วก็ได้เคลื่อนตัวมาที่หน้าตู้แล้วก็คืนชีพเพื่อนสำเร็จและในขณะนั้นเองเพื่อนเราก็ได้เปิดตาล่าผมที่ว่าจะไปล่าเขาก็ได้เตรียมตัวมุ่งหน้าไปหาเขาอย่างเต็มกำลังแต่ในขณะนั้นเองกับมีหนูเวนคนนี้หล่นมาจากฟ้านั่นล่วงฮะแต่ว่าทางเพื่อนเหมือนจะมีอีกนั่นหน้าขมำลงไปอีกคนแต่ผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมอยู่ในร่างซูเปอร์ไซย่าเวลาฆ่าคนได้ก็จะมีประกายไฟรูปปีกกระพือแถวๆสะโพกโคตรเท่อะเท่จริงครับเอฟเฟกต์ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่มีดีกว่าและดูเหมือนตอนนี้เบอร์4จะหน้าขมำแต่ใครมันไปทำอะไรบนหลังคาวะน่ะเอ้าหน้าขมำไปซะงั้นแล้วแต่มึงเหอะแล้วผมก็ได้มาชุบเพื่อนอีกครั้งก่อนจะวิ่งโถมปิดหน้าหลังเตรียมตัวไปหวั่นได้เลยไอ้ตัวในโดนอะและดูเหมือนเขากำลังยืนพันยา นั่นหน้าขมำลงไปอีกคน สวย แต่วิ่งมาไม่ทันไรตรงหน้าผมกับมีคนอีกแล้วฮะ ผมก็ได้แจ้งให้เพื่อนทราบในทันที พร้อมกับบอก help me ในใจเพราะกูกลัวตาย และเราก็ได้วิ่งโถม ซึ่งคนคนนั้นก็ได้ยืนดักกะงัดหน้าเราจังๆ ก่อนจะหันหน้าหนีแล้ววิ่งแหวกปัตตภีบอกกูต้องมีชีวิตรอด แต่คงรอดยากอะเพราะคนที่ตามไปพิพากษาคือคุณสุคุนะคำสาปยังไงล่ะ ไปต่อ และเราก็ได้เข้าสู่การล่าคนอีกแล้ว ซึ่งเขาก็อยู่ไม่ไกลมาก และหลังจากที่ผมไปถึงก็ได้จัดชุดใหญ่ไปชุดหนึ่งซึ่งกูโดนลัดไอ้สัสจากนั้นผมกับพรรคพวกที่ต้องการจะรวบของทั้งหมดที่อยู่ในคลังแสง ก็ได้มุ่งหน้าจะไปเปิดทันที แต่ในขณะนั้นเองพื้นที่ผมเต็ม ผมเลยจำเป็นต้องออกจากเกมชั่วคราวเพื่อมาลบคลิปที่ไม่ได้ใช้ก่อนจะกลับเข้าไปสู่เกมอีกรอบ แต่พอกลับมาก็ได้พบว่าเพื่อนเราหน้าขมำไปหนึ่งอ้าวโดนรถชนไปอีกหนึ่งซึ่งล่วงฮะและในขณะที่ผมกำลังจดจ่อกับบิ๊กฟุตคันนั้นกูก็โดนชนเหมือนกันไอ้สัสเชี่ยเอาซะเกือบตายเห็นสวรรค์อยู่ลำไรเลยไอเวนและประเด็นคือชนแล้วหนีโถไอ้หน้าหีแต่ตอนนี้ก็ต้องเก็บของอุ้ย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 เกือบลงไปกองแล้วไอ้สัตว์นั่นไงล่ะเป็นปรปักษ์กับทีมพี่ก็ไปดีซะนะไอเวนจากนั้นเราก็พากันนั่งรถกินลมชมวิวดูเพื่อนเกาะปิวแล้วก็หน้าขมำแต่มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ถึงเพื่อนเราจะตายไปแล้วก็เถอะแต่เราต้องไปล้างแค้นจากนั้นผมกับเบอร์4ที่ขี่บิ๊กฟุตก็ได้เข้าชาร์จโดยที่มีสปอร์ตเพชรฆาตตามมาเป็นทัพเสริมเพิ่มเติมคือผมโดดลงไปพร้อมกับสาดทอก้อนใส่ไม่ยั้งถึง damage จะไม่ค่อยเข้าก็เถอะจนกระสุนจะหมดมึงยังไม่ตายอีกเลยไอ้สัตว์เลยต้องจับมาเป็น XM8 และซัดเขาหน้าแหกลงไปจากนั้นผมก็ได้ไปชุบเพื่อนตามด้วยการเคลื่อนที่หาคนยาวๆแต่เดี๋ยวก่อนเราต้องกลับสู่การเป็นประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะเดี๋ยวชุดสีทองที่เอามาไม่ได้เฉิดเฮนชินเชดได้เวลาทำภารกิจระดับ S นั่นคือการไปเก็บ Booyah เอาล่ะลุยจากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งไปหาสุคุนะแต่ว่าบนหัวเรากับมีคนดูเหมือนจะเป็นนินจาโอโตะโดดร่มลงมาและมันก็ถึงเวลาที่ประกายแสงสีทองจะพังงาดจากนั้นผมก็ได้สาดกระสุนใส่ไม่ยั้งซึ่งมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ศัตรูก็ลงไปคานอยู่ดีและดูเหมือนจะมีอีกตัวอยู่กับเบอร์4และกับคุณลูกแก้มมีอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวที่อยู่กับเบอร์4นี่ตายส่วนทางนายลูกแก้มนี่ศัตรูหายไปพร้อมกับบิ๊กฟุตแต่ดูเหมือนจะมีมนุษย์อยู่ตรงบ้านไม้และในขณะที่ผมกำลังวิ่งก็มีสิ่งแปลกปลอมวิ่งมาจากทางซ้ายและเขาก็ตายลงไปแต่มันยังไม่หมดดูเหมือนจะมีกบฏอยู่อีกฝั่งหรือหลังรั้วและวิ่งจะมาซัดกับผมตัวด้วยไงแต่ไม่ขนามือผมหรอกแค่นั้นแหละนั่นล่วงไปอีกคนโทษทีผมมีเพื่อนอ่ะแต่มันก็ยังไม่หมดแต่ไม่เป็นไรเพราะกองทัพหน่วยสมทบผมเดินหน้าละและไอ้เสื้อฟ้าคนนั้นก็หน้าขมำด้วยฝีมือนายลูกแก้มแต่มันก็ยังมีตัวรอดไปได้อยู่ดีคือดวงมึงจะแข็งไปไหนวะนะจากนั้นผมก็ได้หันไปซัดบิ๊กฟุตกะจะเล่นแม่งให้สุดถึง damage จะทำได้แค่นี้ก็เถอะไอ้สัตว์หลับได้สักทีนะไอ้เวรจากนั้นผมก็ได้วิ่งตามมินิโดนแล้วก็เจอคนด้วยไงใส่สิครับรออะไรนั่นมึงอีกแล้วเหรอผมละท้อกับตี้คุณจริงๆและผมก็วิ่งขึ้นมาที่ peak กับมีตัวอยู่บนหลังคาอีกโหฉันละท้อแต่ก็ต้องเข้าวงให้ได้และผมก็เข้ามาได้สักทีจากนั้นผมก็ได้เข้าไปมีประเด็นกับพวกเวรที่ก้อนหินแต่อันที่จริงคือผมไปซ้ำเอา kill เฉยๆครับแค่นั้นแหละหวานเจี๊ยบและผมก็ได้รวม damage กับนายลูกแก้มเข้าไปซัดไอ้ที่อยากเป็นสไปเดอร์แมนนอนตะแคงลงไปจากนั้นผมก็ได้ลอบเข้าไปชิดร้านค้าตามด้วยการคืนชีพเพื่อนทั้งสองขึ้นมาแล้วก็มุ่งหน้าฆ่าคนเหมือนเดิมแต่อยู่ดีๆก็มีคนวิ่งมาให้ผมยิงฟรีเฉยและเขาก็สิ้นใจลงไปแต่ไม่ทันไรก็มีคนวิ่งมาให้ยิงอีกและก็มาอีกซึ่งมีอีกตัวอยู่ข้างบนและเขาก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงในที่สุดและตอนนี้มันก็เหลือไม่กี่ตัวละและดูเหมือนว่าเขาจะอยู่บนหลังคาผีแต่ก็ช่างครับไม่ลงมาวงก็บีบอะและก็เรียบร้อยซึ่งเราก็ชนะได้ Booyah มาครองโดยที่ไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อยนิดและชุดนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเท่กันหรือเปล่าครับหรือมีชุดในดวงใจกันอยู่แล้วและชุดไหนที่คุณว่าเท่ คอมเมนต์บอกผมที ถ้าผมมีเดี๋ยวเอามา test บารมีของชุดให้ดู ส่วนคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม